เนาะ บ่เข้าเนาะ
เออเนี่ยทำความสะอาดนิดนึงนะครับ
คิดว่าแม่
ดีแล้วดีแล้ว เช็ดไป นั่นแหละ ดีดี
มันบ่เสียจากนั้นเว้ยขยะอยู่ในเต็มอยู่คันข่อย
อันนี้อันนี้ มุมมุมเนี่ยมุมนี่มุมนี่
คันข่อยบ่ไปอะเด้อ
เออ เออ นั่นแหละดี สะอาดสะอาดนะ
ว่าปิดประตูบ่เข้าว่ะ
ปิดไม่เข้าเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
พุ่นแล้ว
ฝุ่นเยอะ ตามมุมซอกมุมเนี่ย บานพับประตูพวกเนี่ย เอาถูเลยถูข้างบนเลยถู เนอะ ถูให้สะอาด
<laughs> มื้อนั้น มือไปมื้อแรก
ตัวนู้นอย่างเดียวตัวนู้นอย่างเดียวตัวนี้สะอาดหมดแล้วนี่สะอาดหมดแล้วเออนั่นแหละ ดีดี
ไอ้หลังมื้อนี้เขาตากฝนไว้เนาะ
เหรอ น้ำเต็มอีก
มัน ได้น้ำอยู่ในหัน
อ่า
บอกว่าว้าของแตกมั้งคือเดิม
ต้องเท ต้องเทน้ำออกอีกใช่ไหม
ว้ายเทน้ำบ่แม่นว่าของแตกมันต้องถือกินล่ะนั่นหรอก
เหรอ เอาถูตัวนู้นมุมนู้นอ่ะปุ๊บปุ๊บนู้นน่ะมุมนู้นน่ะ
ต้องได้กินล่ะ
เออไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ผนังเออนั่นแหละ ถูลากออกมาลากออกมาหน่อย ถูสะอาด
ด้านข้างว่าน้ำอะไรโอ้น้ำ หลังของคุณเหรอครับว่า เหรอ
สี่ล้อจัมโบ้ครับ ทีมงานเพชรมหาชน